ครับพี่น้องครับ อ่า ตอนนี้เฮากะมาอยู่ครับน้ำตกสาริกาครับผม น้ำตกสาริกาครับ นครนายก อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับผม เนาะ เดี๋ยว มันเป็นยังไงเราไปเลาะเบิ่งกันครับ พี่น้องครับ ไปเลาะเบิ่งครับ เนาะ ครับพี่น้อง น้ำตกก็สิเป็นเกาะเป็นแก่งครับ เป็น เป็นเกาะเป็นแก่งเป็นชั้นชั้นลดมา แต่ว่าไอ้ที่อยู่ข้างบนน่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งอยู่ข้างบนครับ พี่น้อง เนาะ โอ้ บรรยากาศดีครับพี่น้อง บรรยากาศดี บรรยากาศดีอยู่ครับ โอเค รายการอยู่เด้อพี่น้อง อันนี้เล็กๆ ชั้นหนึ่งครับ ชั้นหนึ่งครับ มีหมองให้เล่นน้ำใสเย็น โอ้ พี่น้อง เป็นตาโดดดีแท้ เนาะ เป็นตาโดดดีครับ หันมาทางพี่จะมีครับพี่น้อง นี่จะมีมุมที่น้ำมันออกมาครับ มันก็ยูทูบเบอร์เพิ่นก็เคลื่อน <laughs> แล้วก็นู่นครับ ข้างบนนะครับ ถ้าเราปีนขึ้นไปเราก็จะเห็นเป็นน้ำตกข้างบนนะครับ เป็นสายลงมาเลย ครับผม ไปกันพี่น้อง พี่น้อง อันนี้ทางที่เราสิปีนขึ้นไปข้างบนครับ ทางที่เราสิปีนขึ้นไปข้างบน ก็มันก็สิสั้นกิริกิริขึ้นไปเลย เนาะพี่น้อง ไหวบ่พี่น้อง ผมว่ามันสิบ่ไหวนะ ผมว่าเราสิมาถ่ายกันอยู่หม้องนี้นะ พอแต่ได้เห็นเห็น <laughs> อันนี้คือบรรยากาศนักท่องเที่ยวครับ น้ำตกเป็นชั้นลดหลั่นกันลงมา คุณครับ คุณครับ จากเทิงๆหมุนครับ พี่น้อง เดี๋ยวผมซูมลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ผมบ่ปีนขึ้นไปหรอกครับพี่น้องบ่ไหว ครับ อันนี้คือซูมขึ้นไปนะครับพี่น้อง แล้วก็ ลอดลงมา ครับ โอเค เนี่ยก็ลงมาเนี่ยครับ ละน้ำตกสาริกาครับ นครนายก ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ เนาะ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับผม ครับ แดดส่องหน้าครับผม ลงไปถ่ายบ่ได้ ลงไปถ่ายวิดหม่องแดดบ่ได้ครับ อ่า อันนี้ก็คือแหล่งท่องเที่ยวอันหนึงครับ ที่อยู่บ่ห่างไกลจากกรุงเทพปานใดเนาะครับเนาะ ครับผม <laughs> พอดีไอ้คนขับบอกว่า ป้าป้าพี่ขึ้นว่าซั่น ยางปีนขึ้นมาพี่น้อง โอ้ยดูข้างล่างครับ
มันจังบ่บัง
<laughs> พี่น้อง พี่น้อง เบิ่งเด้อน้ำตกสาริกาพี่น้องเอ้ย อย่างสวยสดงดงามพี่น้องครับ เฮ้ย ครับพี่น้องครับ น้ำตกสาริกาครับผมน้ำตกสาริกา ครับชั้นบนสุดที่เฮาสิปีนไม่ได้นะ ชั้นบนสุดที่เฮาสิปีนไปได้ครับผม อ่าสวยสดงดงามครับ เนาะ สวย แต่ว่า มุมที่เฮาถ่ายคือมุมแนวนอนครับ มุมแนวนอนเพราะมุมแนวนอนแล้วมันได้บ่ครบครับพี่น้อง มันได้บ่ครบเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าสิเอามุมแนวตั้งพอแนวตั้งปุ๊บเฮาก็เอาไปอัดเป็นคลิปลง YouTube มันก็บ่งามครับ มันก็สิบ่งาม มันสิบ่สวย ก็จำเป็นต้องถ่ายทรงนี้อะครับ ถ่ายทรงแนวนอนครับผม เนาะพี่น้องครับ อันนี้คือสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งของนครนายกนะครับ ของนครนายก จากมื้อเช้าที่เฮา ไปเขื่อนขุนด่านปราการชลมาแล้วนะครับอ่า เนาะเดี๋ยวเฮาสิพาเที่ยวไปเรื่อยๆครับสำหรับคลิปมื้อนี้นะ สำหรับคลิปมื้อนี้เดี๋ยวพาเที่ยวไปเรื่อยๆก็ยังเหลืออยู่น้ำตกวังตะไคร่น้ำตก นางรองครับน้ำตกนางรองแล้วก็ตรงสันเขื่อนข้างบนนะครับก็คือเมื่อเช้านี้เฮามาเล่นออกกำลังกายตรงตรงตรงล่างหลังเขื่อนข้างล่างนะครับเดี๋ยวเฮาสิขึ้นไปสันเขื่อนข้างบนอยู่เนาะคอยติดตามด้วยครับพี่น้องเนาะอันนี้ก็ สำหรับน้ำตกสาริกาครับผมครับ